สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้กล่าวในการประชุม World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่า ประเทศตะวันตกต้องไม่แลกความมั่นคงกับผลกำไรทางเศรษฐกิจโดยพาดพิงถึงการโต้เถียงเกี่ยวกับการที่ตะวันตกหวังจะใช้เทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี ของจีนและพึ่งพาพลังงานจากท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู ของรัสเซีย ว่าเราต้องตระหนักว่าทางเลือกทางเศรษฐกิจของเราส่งผลต่อความมั่นคงของเราเสรีภาพสำคัญกว่าการค้าเสรีการปกป้องค่านิยมของเราสำคัญกว่าผลกำไร นี่เป็นคำพูดเยนส์ สโตลเทนเบิร์กกล่าวกับผู้นำธุรกิจที่ World Economic Forum ในรีสอร์ทที่เมืองดาวอสของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขายังบอกต่อว่าผมไม่ได้โต้เถียงกับการค้ากับจีนแต่ผมบอกว่าการควบคุมเครือข่าย ห้าจี มีความสำคัญด้านความมั่นคงอย่างมีนัยสำคัญ เราไม่สามารถพูดได้ว่าเพื่อประโยชน์ของผลกำไรและการค้าเสรีเราก็เลยเปิดเครือข่ายเหล่านั้นใช้ซัพพลายเออร์และก็ให้ซัพพลายเออร์ต่างๆนั้นนำไปใช้ซึ่งมันไม่น่าเชื่อถือเลยต่อความมั่นคงซึ่งมันจะส่งผลลัพธ์หรือว่าส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของพวกเรา ในส่วนของท่อส่งก๊าซ Nord Stream ทู ซึ่งออกแบบมาเพื่อเพิ่มการไหลของก๊าซรัสเซียเป็นสองเท่าผ่านทะเลบอลติกโดยตรงไปยังเยอรมนีเขาได้พูดถึงบทเรียนที่ได้มารับมาว่าเยอรมนีหยุดโครงการนี้เมื่อรัสเซียยอมรับอย่างเป็นทางการว่าภูมิภาคที่แตกแยกสองแห่งของยูเครนตะวันออกนั้นเป็นดินแดนอิสระ ก่อนส่งทหารหลายหมื่นนายไปยังยูเครนเพื่อดำเนินการปฏิบัติการทางทหารแบบพิเศษ เยนส์ สโตลเทนเบิร์กบอกว่าการค้าเสรีนำมาซึ่งความมั่งคั่งและความมั่งคั่งมากมายแต่ว่ามีต้นทุนที่ต้องแบกรับเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าการค้าบางส่วนปฏิสัมพันธ์บางอย่างกับระบอบเผด็จการกำลังบ่อนทำลายความมั่นคงของพวกเราและจากนั้นเราต้องเลือกความปลอดภัยแทนความอ่อนแอและการพึ่งพาระบอบเผด็จการที่มากจนเกินไป ตามอุดมคตินี้เยนส์ สโตลเทนเบิร์กว่าเราควรจะมีการค้าเสรีในก๊าซธรรมชาติหมายความว่าเราสามารถซื้อก๊าซจากรัสเซียได้มากเท่าที่เราต้องการมันผิดถ้าคิดแบบนั้นและมันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศ มันทำให้รัสเซียนั้นมีเครื่องมือในการที่จะใช้ข่มขู่พวกเราและนั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ผลเสียมันเกิดขึ้นกับพวกเราแล้วและผมก็เสียใจในเรื่องนี้ และก็เสียใจที่จะต้องพูดซ้ำในเรื่องนี้ให้ทุกท่านนั้นได้ตระหนักเอาไว้ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยสหรัฐกำลังกดดันยุโรปและประเทศอื่นๆอย่างยาวนานให้สกัดกั้นเทคโนโลยีของจีนออกจากเครือข่าย ห้าจี ในขณะที่ทางด้านสหรัฐมองว่าหัวเว่ยผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมของจีนเป็นแขนกลของเครื่องจักรเฝ้าระวังทั่วโลกของพรรคคอมมิวนิสต์จีน หัวเว่ยซึ่งมีบทบาทนำในขณะที่โลกโทรคมนาคมเตรียมพร้อมสำหรับเทคโนโลยีที่ไร้สายยุคหน้า ได้ปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพวกเขาไม่มีการสอดแนมให้กับรัฐบาลจีนแต่อย่างใดแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับทางด้านสหรัฐนั้นก็ยังไม่เชื่อคำให้การของทางด้านหัวเว่ย สหรัฐอเมริกานั้นก็มีการแบนหัวเว่ยรวมถึงแคนาดาด้วยนะครับแล้วนี่แหละครับการพูดย้ำของเยสโตเทนเบิร์กนั้นเนี่ยก็บอกว่าก็ต้องระวังเรื่องนี้เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงรวมถึงว่าการพึ่งพาจีนแล้วก็รัสเซียจนเกินไปสุดท้ายนั้นก็ส่งผลกระทบต่อชาติยุโรปเอง นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบติดตามข่าวสารต่างประเทศก็ฝากติดตามช่องTHAInternewsไว้ด้วยครับ